เมื่อช่วงค่ำของวันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมา ตรงกับวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีฉลองชัยชิตังเม สวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร 5,481 ล้านจบ โดยมีสาธุชนได้ร่วมพิธีกรรมพร้อมกันทั่วโลก โดยได้รับความเมตตาจากพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ ในการนี้ท่านได้อ่านทบทวนโอวาทถึงความสำคัญของการทำบุญเนื่องในวันพระใหญ่ ซึ่งถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมาก เนื่องจากวันพระใหญ่เป็นวันที่เจ้าหน้าที่ในยมโลกจะหยุดการลงทัณฑ์ทรมานสัตว์นรก หากมีหมู่ญาติในเมืองมนุษย์ทำบุญอุทิศส่วนกุศลมาให้ บุญนั้นจะถึงแก่หมู่ญาติในทันที ทำให้ระยะเวลาที่ต้องได้รับทัณฑ์ทรมานสั้นลง นอกจากนี้ท่านยังได้เชิญชวนให้ทุกท่านร่วมการสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และนั่งสมาธิด้วยใจที่ใสๆค่ะ จากนั้นผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้ย่ำระฆังทองระฆังธรรมจำนวน 81 ครั้ง และก่อนที่จะเข้าสู่เป้าหมายการสวดครั้งต่อไป ทุกคนก็ได้ร่วมใจกันสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ส่งท้ายยอดเก่าอีกหนึ่งจบ ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้เมตตาแจ้งยอดการสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรยอดใหม่ด้วยยอดสวด
ขอ
5,556 ล้านจบค่ะ
ที่ทุกคนใจ
ในวันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันอังคารที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ค่ะ
ให้เป็นมหาเศรษฐี วันนี้วันพระ ถ้าเราทำบุญแล้วอุทิศไปให้ หมู่ญาติที่ละโลกไปแล้ว เพื่อบางท่านพลัดมาอยู่ตรงนี้ ก็จะได้รับบุญตอนนี้ บุญก็จะแวบไป ก็จะทำให้ช่วงเวลาแห่งการลงโทษ ได้รับการลดหย่อนลงมา นอกจากนี้ วันเพ็ญขึ้น15 ค่ำ ยังเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นวันที่พระนิพพานตลอดแสนโกฏจักรวาล อนันตจักรวาลทั้งหมดเลย ท่านจะส่งผังสำเร็จ ส่งบุญละเอียดมาให้ กับผู้ที่ปฏิบัติธรรม ให้ปฏิบัติธรรมะได้สะดวก เข้าถึงธรรมได้ง่าย รวดเร็ว ส่วนวันอื่นๆ พญามารยังกันได้อยู่ แต่วันนี้จะกันได้น้อยกว่าวันอื่นๆ ดังนั้น วันพระใหญ่ ขึ้น15 ค่ำ พระจันทร์เต็มดวง ราตรีที่งดงาม อย่าให้ผ่านไป เมื่อบนท้องฟ้าสว่างด้วยแสงจันทร์วันเพ็ญ ในท้องเรา ก็ต้องสว่างด้วยดวงธรรมภายใน ให้สวดมนต์นั่งธรรมะกันให้ดี ให้ใจใสๆ จะได้สว่างไสวทั้งภายในและภายนอก
สาธุ